วัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของจ้าจ๋า7047 วันนี้พี่ก็ยังอยู่กันในเกม Roblox เหมือนเดิมนั่นเองแต่แบบมีชื่อว่า อยู่ในสนามเด็กเล่นนั่นเองค่ะทุกคนวู้ฮู้ เห็นไหมบอก Obby Play สนามเด็กเล่นนะคะทุกคนมาเล่นกัน ไป ถ้าใครกดเข้ามาดูแล้ว ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องของจ้าจ๋า7047ให้พี่จ๋าด้วยนะคะ จุ๊บๆมาเริ่มเล่นกัน บาย รถมารับฉันแล้ว ฉันจะพาเธอไปสนามเด็กเล่นไปสิไปสิไปกัน ถึงแล้ว ที่นี่เนี่ยเราอยู่ก็คือสนามเด็กเล่นนะคะทุกคน ของว่าอะไร คนคนนี้บอกว่า ที่รักคุณสามารถไปที่สนามเด็กเล่น ในขณะที่ฉันรอคำสั่งได้เลย โอเค ไปก็ได้ ดูเหมือนที่นี่จะเป็นห้องครัวนะคะทุกคน แล้วมีคนทำอาหารอยู่ ทำอะไรอ่ะ ฉันอยากกินขอกินบ้างหน่อยสิ ได้สิ ไปนั่งรอฉัน ฉันจะทำให้กินเอง เสียงกรุบกรอบน่ากินมากเลยค่ะทุกคน ไปกันดีกว่า อ๋อ แบ่งฉันกินบ้างสิ อยากกินเธอก็ไปสั่งซื้อกินเองสิ จะมาแย่งของฉันทำไม โห ฉันไม่ง้อก็ได้ ไปดีกว่า เข้าไปในหลุมนี่เลยค่ะ อุ้ย โอ้โห เอาแล้วสิ สนามเด็กเล่นอะไรเนี่ย ฉันโดนหลอกแล้วมันมีลาวาด้วย งั้นเรารีบหนีออกไปจากที่สนามเด็กเล่นจอมโหดนี่กันนะคะทุกคน ไป อ้าวตาย ฮึบ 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 ไป จุดตรวจห้ามโดนไอตัวนี้นะคะ ดูเหมือนตรงสนามเด็กเล่นตรงนี้นั่นไงมีเลเซอร์ โอ้โห ฉันโดดข้ามไม่ได้เลย นี่มันเพลงของฮักกี้วักกี้นี่หว่า แต่เราไม่ได้เล่นฮักกี้วักกี้ ฮักกี้วักกี้เราเล่นครบแล้ว ทางภาค1ภาค2ย้อนดูใน YouTube กันได้เลยนะคะทุกคน เอาใหม่นะข้าม อย่าให้โดนเลเซอร์ ฮึบ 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 โอเค ฮึบ ตรงลูกบอลก็ให้ข้ามตรงนี้ห้ามเหยียบตรงบ่อไม่งั้นเราจะตายนะคะ ไปสไลเดอร์ไป รีบหนีออกไปจากที่นี่กันเถอะทุกคนสนามเด็กเล่นมันจอมโหดใหญ่แล้วมันหลอกให้ฉันมา สรุปคือฉันต้องรีบหนีออกไป แต่ซื่อฉันก็บอกแล้วใช่ไหมว่าอย่ามาที่นี่เธอก็ไม่เชื่อฉัน ยังไงฉันก็ต้องไป ฉันไม่สามารถออก ฉันไม่สามารถออกจากที่นี่ได้แง่ฉันอยากกลับบ้าน โอ้ยฉันสัญญานะว่าฉันจะพาเธอกลับบ้านฉันไปส่งเธอเองฉันคิดถึงพ่อกับแม่ฉันเข้าใจนะฉันจะช่วยเธอเอง เอาสักที่หนึ่งที่ตรงไหนฉันจะกลับไปได้ ลองเดินดูนะคะ โอ้สไลเดอร์ทำไมมันยาวจังเลยทุกคน แล้วทำไมมันกลับมาทางเดิมหรือว่าเราไปทางนี้ ถึงแล้วจุดตรวจ ดูเหมือนตรงนี้จะเป็นบ้านบอลนะคะทุกคนตรงนี้เป็นเชือกให้เราเดินโค้งผ่านไปนะเล่นบ้านบอลไม่ได้ดิเล่นแล้วก็ตายตกลงไปก็ตาย ช่วยด้วยช่วยฉันด้วยฉันกำลังจะจมกองบ้านบอลที่นี่เธอช่วยพาฉันออกไปจากที่นี่หน่อยได้ไหมฉันก็อยากช่วยนะ ฝากบอกพ่อแม่หน่อยนะว่าฉันรักพ่อกับแม่ของฉันเอือ ฉันสัญญานะว่าถ้าฉันออกไปข้างนอกฉันจะช่วยเธอเองไปกันเถอะค่ะ โอ๊ย ไปกัน ผ่านอุโมงค์ที่นี่ไปเลย ว้าย เกือบโดนไอสนามเด็กเล่นอันนี้มันตีแล้วทุกคนเรารีบหนีออกไปจากที่นี่กันเถอะไม่ไหวแล้ว ฮึบ ว้าวที่นี่มันคืออะไร โอ้โห มันคือสารเคมีค่ะทุกคนเราต้องข้าม เพื่อที่จะห้ามเหยียบโดนสารเคมีนะคะทุกคนไม่งั้นเราตายแน่เลยฮึบ ฮึบฮึบ ฮึบ ฮึบ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ระวังเศษตรงนี้นะทุกคนข้ามไปเลยฮึบ ฮึบ ปึ๊บ ที่นี่ที่ไหนแล้วฉันจะไปที่นี่ได้ยังไงอ๋อ ฮึบ โอเค โดดขึ้นมาตรงเบาะแล้วก็ไต่ไปที่เบาะเลยนะคะไปลอดใต้ตรงนี้เหมือนเดิม ฮึบสไลเดอร์ลงไปเลยวู้ฮู้ เจอกับบ้านบอลนี่อีกแล้วนะทุกคนเราต้องรีบกระโดดหนีออกไปจากสนามเด็กเล่นจอมโหดที่นี่แล้วไม่ไหว ลอดใต้อุโมงค์เลยวู้ฮู้ วิส่วนอันนี้จะเป็นทางที่เขาให้เชื่อมว่าซ้ายหรือขวาหรือกลางนะคะเดี๋ยวลองดู สรุปเป็นขวานะทุกคนขวา ตรงนี้ก็เป็นซ้ายนี่ข้างล่างมันเป็นลาวารีบหนีไปดีกว่าไม่ไหวแล้ว แล้วดูเหมือนเราจะต้องข้ามบล็อกไม้นี่ไปนะเป็นพื้นอย่าเหยียบพื้นนะ วู้ฮู้ลอดใต้อุโมงค์สไลเดอร์ทำไมไม่สไลด์อ่ะ ตรงนี้ก็จุดตรวจ โอ๊ยนั่นไงมัน ไอ้ไม้ตัวนั้นมันตีเราทีเดียวตายเลยทุกคน เฮ้ย โอ้ไม่ได้อ่ะ ฮึบโอ้โห ฮึบฮึบได้แล้วไป ซ้าย จุดตรวจเขาบอกให้เราข้ามไปตรงนี้นะคะ ฮึบ อ๋อเขาให้เรากระโดดข้ามขึ้นไอตัวที่ออกกำลังกายเล่นสนามเด็กเล่นนะคะ ฮึบ โอเค ปีน พื้นตรงนี้ให้เหยียบตรงฟ้าเข้มห้ามเหยียบฟ้าอ่อนนะทุกคนแม้เราจะตัวแตกตาย ว้าย เมื่อไหร่จะหนีออกไปจากที่นี่ได้ทางยาวเหลือเกิน เบาเสียง โอ้โห แล้วให้ลอดใต้ตรงเส้นนี้ไปเลยนะคะเหยียบข้างล่างก็ไม่ได้ด้วยเหยียบข้างล่างก็ตายนะทุกคน ฮึบเมื่อไหร่จะออกไปจากที่นี่ได้แล้วเนี่ยมันเยอะเหลือเกิน สนามเด็กเล่นมันหลอกเรานะคะให้เราไป ฮึบ วู้ฮู้โลสไลเดอร์ โอ้โหแล้วทางนั้นให้เราปีนบันไดขึ้นไปนะไปด้วยกันไหมเพื่อน ว้ายทำไมมันเดินยากเดินเย็นจังเลย โอ้โหสูงจังอ่ะ อ๋อถึงแล้วนะคะ ไป ฟูฮู ลง นี่เธอทำอะไรของเธอเนี่ยฮะ ไปดีกว่าสไลเดอร์ ไม่สไลด์เลยนะทุกคนมันสไลด์ได้ จุดตรวจอ๋อห้ามเหยียบไอ้ตรงกลางให้เหยียบไปตรงแท่นกลมๆริมนี่นะคะทุกคนฮึบ ฮึบ ฮึบ ฮึบฮึบโอเค ตรงนี้ก็ต้องระวังโดนลูกบอลนะคะถ้าโดนลูกบอลปุ๊บเราก็จะตัวแตกตายได้นะคะทุกคนไป มันไม่สไลเดอร์ให้เลยนะตรงอุโมงค์เนี้ย อันนี้เหมือนเอาไว้ให้ต่อยนะเป็นตัวหมอนนะเอาไว้ให้คนเขาต่อยเล่นเหมือนกับบ้านบอลนะคะทุกคน ว้า วิดูเหมือนตรงนี้เราจะเจอบ่อของดาวสีเขียวนะทุกคนแล้วก็เป็นบ่อสารเคมี มันอย่าหลอกฉันจนได้นะฉันต้องรีบหนีออกไปจากสนามเด็กเล่นที่นี่แล้วมันจอมโหดมาก ฮึบ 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 ฮึบอ้าว แล้วฉันจะโดดไปทางไหน โอ้แล้วจะไปยังไง อ๋อให้โดนตรงกลางไม่ให้โดนตรงริมใช่ไหมคะโอเค ปีน ฮึบ จุดตรวจข้ามไอ้สีแดงห้ามเหยียบพื้น ฮึบ จะมีเพิ่มเติมในเร็วๆนี้ จะมีเวลาเดี๋ยวนะ ชอบเกมนิ้วและสนับสนุนมันเพื่อเพิ่มเวลาเพิ่มเติม อะไรกันอ่ะ เย้ผ่านแล้วนะคะทุกคนวู้ฮู้ คุยกับเขาหน่อย คุยกันหน่อยคุยกันหน่อย โอเคก็เล่นเกมผ่านและผ่านจบแค่นี้แต่ยังไม่ได้กดออกจากเกม เดี๋ยวแป๊บ รอแป๊บ โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ซื้อ เดี๋ยวก่อนนะ แสดงว่าถ้าเราเข้าไปในประตูเนี้ย มันจะให้เราเริ่มเล่นใหม่ใช่ไหมทุกคนเราไม่เข้านะโอเค สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องของจ้าจ๋า7047ให้พี่ใจด้วยนะ แล้วถ้าใครชอบคลิปของพี่ก็อย่าลืมที่จะคอมเมนต์มาบอกพี่ในใต้ล่างคลิปนี้เลยนะคอมเมนต์มาเยอะเลยนะว่าอยากให้พี่ทำคลิปสนุกๆแบบไหนแบบนี้อีกไม่ว่าจะเกม Roblox หรือเกมอื่นๆพี่ทำได้หมดคอมเมนต์กันมาเยอะๆนะโอเคสำหรับคลิปนี้พี่คงต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ใน ไลฟ์หน้าในคลิปหน้านะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะคะคลิปนี้พี่ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย มาคอมเมนต์กันมาเยอะๆด้วยนะเผื่อมันเจอคลิปใหม่คลิปหน้าของพี่ เพื่อจะได้ไม่พลาดนะคลิปนี้พี่ไปละสวัสดีค่ะบ๊ายบายเป็นกำลังใจให้ช่องของจ้าจ๋า7047ให้พี่ใจด้วยนะบ๊ายบาย ท่าที่หนึ่ง ท่าที่สอง ท่าที่สาม ท่าที่สี่ ท่าที่ห้าบ๊ายบายค่ะ